สวัสดีค่ะ นี่คือของฝากจากช่องบ้านสวนเราฝันค่ะป้าส้มค่ะป้าส้มลุงขวัญเนาะ ป้าส้มลุงขวัญทำสวนรอเกษียณค่ะอยู่ที่เลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่ะอันนี้ต้นหม่อนส่งมาให้ป้าบัวปลูกให้ฟอร์จูนกินเพราะว่าฟอร์จูนชอบค่ะฟอร์จูนน้องมินจูค่ะ เนี่ยค่ะความ เขาเรียกว่าความเมตตา ค่ะความเมตตาต่อหลานเนาะหลานน้อย <laughs> แล้วก็อันนี้บัวดินฝากมาให้คุณยายปลูกค่ะบัวดินแล้วทีนี้ ป้าบัวก็นี่จะฝากไว้กับต้นมะละกอแขกดำนี่ละเด้อ ฝากไว้กับต้นมะละกอแขกดำนี่เด้อ อ้าวเดี๋ยวจะปลูกก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวปลูกแล้วค่อยรด <laughs> ปลูกแล้วค่อยรดน้ำค่ะเนี่ยค่ะ ฝากหน่อยนะคะพี่เขก พี่เขกดำ พี่เขกขา น้องบัวฝากหน่อยนะคะนี่นี่นี่ ดอกเขาจะสวยมากบัวดินบัวดิน เนี่ยค่ะ ปลูกเลยค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะปลูกง่ายบัวดินน่ะ ใบเหมือนใบแป้นหอมแป้นนั่นแหละ ค่ะ นี่ ปลูกเลยฝากไว้ก่อนนะคะ อ้าว ฝากไว้ก่อน อืม ให้เป็นไม้ประดับ หลังบ้าน ไม้ประดับหลังบ้านเข้ามาในสวน ชมชมอุทยาน อุทยานก็จะ ได้ชมดอกไม้สวยๆ <laughs> อุทยาน ป้าบัวมันร้อนมากก็เลยต้องพูดตลกตลก ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีในวันสงกรานต์ค่ะ ก็ พี่น้องลูกหลานเนาะเดินกลับเดินทางกลับมาบ้านเนาะก็ให้เดินทางปลอดภัยค่ะปลอดภัยมาบ้านมาเล่นน้ำก็เล่นอย่างสนุกสนานให้มีความสุขแล้วก็ กลับไปทำงานค่ะ กับเวลากลับไปทำงานก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะลูกสาวป้าบัวก็จะมาวันที่สิบสี่ค่ะ เห็นว่าที่แรกว่าจะมาวันที่สิบห้า บอกมาวันที่สิบสี่ค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะปีละครั้งเนาะปีละครั้งได้หยุดแล้วก็ดีใจได้กลับบ้านมาเจอหน้าคนในครอบครัวค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ดูอันนี้อ่ะไม่เป็นไร ค่ะ อันนี้ป้าบัวก็จะมาฝากอันนี้อีกนี่นี่นี่ฝากฝากตรงคะน้านี่เอ้า ฝากไว้ก่อนนะคะนี่ ฝากไว้ก่อนนี่ เราค่อยถอนไปปลูก วัดไปปลูกนี่ วันนี้ป้าบัวก็ไปเก็บมาค่ะที่บ้านสวนชินโชติ นะคะ นี่ ฝากไว้ก่อนค่ะ นี่ ดูฟอร์จูนกับน้องมินจูเล่นน้ำสนุกสนุก คนน้อยเนาะ ป้าส้มเอาไอเนี้ยขุยมะพร้าวกบมาความชุ่มชื้นยังสดชื่นอยู่เลยค่ะนี่ ค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะนี่ ที่บ้านสวนก็ปลูกสามต้นพ่อบ้านไป ประชุมไปอะไรเขานี่แหละได้มาก็มาปลูกอุ้ยได้กินนี่ค่ะ รดน้ำค่ะ พี่แขกก็สลบไป ฟื้นแล้วค่ะ มะละกอแขกดำ เนี่ยค่ะ อันนี้บัวดิน ปลูกไป งาม ออกดอกสวยค่ะเนี่ยค่ะ เจอแดดเต็มวันค่ะตรงนี้นี่นี่นี่ <coughs> ฝากไว้ก่อนเพราะมันเป็นวงล้อเนาะใหญ่อืมอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ อืม เนี่ยค่ะชุ่มชื้นละ อ่ะ นู่นค่ะ รดพืชรดผัก <laughs> หลานน้อย หลานน้อย <laughs> จ้าป้าบัวก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ